วันนี้จะพาทุกคนมาทำแฮกึ๊นหมูทรงเครื่องนะครับ มีคนขอมาก็จัดให้นะครับ วันนี้ทำเป็นแฮกึ๊นหมูทรงเครื่องนะครับ ไม่ได้ทำแฮกึ๊นกุ้งนะครับ เครื่องก็มีนะครับ มันฝรั่งนะครับ จากนั้นก็นำมาหั่นเป็นเส้นๆนะครับ แล้วก็แครอทครับ หั่นเป็นเส้นๆเหมือนกันครับ จากนั้นก็ต้นหอมครับ นำมาซอยครับ แล้วก็ผักชีทั้งต้นเลยนะครับ หั่นซอยนะครับ หมูสับครับ ประมาณครึ่งกิโลนะครับ แป้งข้าวโพดครับ 1 ถ้วยนะครับ ไข่ไก่ 2 ฟองนะครับ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนนะครับ เกลือครึ่งช้อนชานะครับ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะครับ น้ำมันหอย 1 ช้อนนะครับ จากนั้นก็นวดให้เข้ากันแบบนี้ครับ แผ่นฟองเต้าหู้ครับ จากนั้นก็นำหมูมาวาง แล้วก็ห่อทาด้วยไข่แดงนะครับ จากนั้นก็ห่อครับ พับสองข้างนะครับ เพื่อที่เวลาเราทอดจะได้ไม่ปรินะครับ นี่ครับ แล้วก็ม้วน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  เสร็จแล้วครับ จากนั้นก็นำไปนึ่งประมาณ 10 นาทีครับ พักไว้ให้เย็นนะครับ แล้วก็นำมาหั่นครับ จากนั้นก็นำลงไปทอดอีกทีครับ จะออกมาหน้าตาแบบนี้ครับ แฮกึ๊นหมูทรงเครื่องครับ ลองทำตามดูนะครับ สูตรนี้ไม่ยากครับ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีครับ ฝากกดหัวใจ กดติดตามให้เชฟมอญด้วยนะครับ จะได้รังสรรค์เมนูออกมาให้ดูให้ชมกันอีกต่อไปครับ